สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินผ่านๆมาบ้าง แต่ก็อาจจะยังงงๆอยู่นะครับว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่คำนั้นก็คือคีเลชั่นบำบัดครับ คือเราจะได้ยินคำนี้ในสองบริบทที่แบบต่างกันสุดขั้วเลย ด้านหนึ่งคือในโรงพยาบาล เป็นการรักษาทางการแพทย์แบบจริงจังมาก แต่อีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นตามคลินิกเพื่อสุขภาพและความงาม ที่โฆษณาว่าเป็นการล้างพิษ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นคำคำเดียวกัน แต่ถูกใช้ในคนละโลกเลย ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากหลายมุมมาก มีทั้งสไลด์บรรยายแบบโอ้โห เข้มข้นเลยนะคะ จากศูนย์พิษวิทยารามาธิบดี มีบทวิเคราะห์งานวิจัยใหญ่ ๆ จากต่างประเทศ บทสรุปที่น่าเชื่อถือมาก ๆ อย่าง Cochrane Review ไปจนถึงคลิปที่คุณหมอธนีออกมาอธิบายเทคนิคที่คลินิกต่างๆ ใช้ ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากค่ะ
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาลองสางปมเรื่องนี้กันดูครับ มาแยกกันให้ชัดๆเลยว่า ตกลงแล้วอะไรจริง อะไรคือเรื่องที่เขาว่ากันมา อะไรคือการรักษาที่พิสูจน์แล้ว และอะไรคือคำกล่าวอ้างที่อาจจะยังเอ่อยังไม่มีหลักฐานมารองรับเพียงพอ
ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายที่สุดนะคะ หลักการของคีเลชันก็เหมือนเราส่งแม่เหล็กเข้าไปในร่างกาย แต่เป็นแม่เหล็กที่ออกแบบมาเพื่อดูดจับกับโลหะหนักโดยเฉพาะ อย่างเช่น ตะกั่วปรอทหรือสารหนู พอสารคีเลชันมันเข้าไปจับปุ๊บ ร่างกายก็จะสามารถขับก้อนใหม่เนี้ยทิ้งออกไปทางปัสสาวะได้ง่ายขึ้น ซึ่งปกติแล้วโลหะหนักพวกนี้มันร้ายกาจตรงที่มันชอบไปจับกับโปรตีนในร่างกายเราทำให้ระบบเอนไซม์พังไปหมดเลย คีเลชันก็คือการส่งตัวล่อเข้าไปตัดหน้า ชิงจับโลหะหนักพวกนั้นออกมาก่อนที่มันจะไปก่อเรื่องค่ะ
โอ้โห เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่โลกใบแรกก่อนเลยคือโลกของการแพทย์ที่ใช้คีเลชันเป็นเครื่องมือช่วยชีวิตจริง ๆ ผมดูข้อมูลจากสไลด์ของศูนย์พิษวิทยารามาธิบดีแล้ว สะดุดกับเรื่องภาวะพิษจากตะกั่วครับ เพราะตอนแรกผมจะนึกถึงแค่โรงงานอุตสาหกรรม หรือไม่ก็สีทาบ้านเก่าๆอะไรแบบนั้น
เป็นกรณีศึกษาคลาสสิกที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะเรื่องนี้
ที่ตัวกว่าที่คิดมาก มีทั้งจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ เหมืองแร่ แต่ที่คาดไม่ถึงคือ ยาสมุนไพร ยาแผนโบราณบางชนิด หรือแม้กระทั่งกระสุนปืนที่ฝังอยู่ในร่างกาย คือมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ ในสไลด์มีอ้างอิงข่าวเด็ก แปด เดือนชักจากสารตะกั่วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วย ยิ่งทำให้รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่อันตรายจริง ๆ
และพิษของมันก็รุนแรงมากค่ะ โดยเฉพาะกับเด็ก เพราะมันโจมตีตรงไปที่ระบบประสาทที่กำลังพัฒนาเลย ผลที่ตามมาคือ ไอ คิว ที่ลดลงอย่างถาวร มีผลต่อสมาธิ และถ้าได้รับปริมาณสูงๆ แบบเฉียบพลัน ก็อาจเกิดโรคสมองจากพิษตะกั่วได้เลย ในระบบเลือดก็เหมือนกัน มันไปขัดขวางกระบวนการสร้างฮีม ซึ่งเป็นหัวใจของเม็ดเลือดแดงทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง เวลาแพทย์ส่องกล้องดูเลือด ก็จะเห็นร่องรอยที่เป็นเหมือนลายนิ้วมือของพิษตะกั่วเลยค่ะ
ลายนิ้วมือมันมันมันเป็นยังไงล่ะครับ
มันคือลักษณะเฉพาะที่เรียกว่า basophilic stippling ค่ะ
อ๋อ ครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือปกติเม็ดเลือดแดงจะเรียบๆ แต่พอโดนพิษตะกั่วมันจะเหมือนมีจุดสีน้ำเงินเล็ก ๆ กระจายอยู่เต็มเซลล์ไปหมด เป็นสัญญาณคลาสสิกเลยที่บอกแพทย์ว่า เครื่องจักรผลิตเม็ดเลือดกำลังโดนพิษเล่นงานอยู่นะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วในเมื่อมันอันตรายขนาดนี้ การรักษาก็คือต้องรีบทำคีเลชันเพื่อดึงมันออกให้เร็วที่สุดเลยหรือเปล่าครับ
ตรงนี้คือประเด็นสำคัญมากเลยค่ะ คำตอบคือยังไม่ใช่เสมอไป เพราะหัวใจหลักอันดับหนึ่งของการจัดการภาวะพิษจากโลหะหนักทุกชนิด คือการหยุดรับสัมผัส
Main management is stop exposure.
ใช่ค่ะ คือต้องหาให้เจอว่าสารพิษมาจากไหน แล้วพาร่างกายออกจากแหล่งนั้นก่อน การทำคีเลชั่นเป็นเครื่องมือสำหรับเคสที่รุนแรงและมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนเท่านั้นค่ะ
ในสไลด์ระบุตัวเลขไว้ชัดเจนมากเลยนะครับว่า ในเด็กจะเริ่มทำคีเลชันเมื่อ ระดับตะกั่วในเลือดสูงกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อเดซิลิตร ส่วนผู้ใหญ่คือ เจ็ดสิบ อันนี้ผมสงสัยนิดนึงครับทำไมตัวเลขมันถึงต้องเป๊ะขนาดนั้นครับ หมายความว่าถ้าเด็กคนหนึงมีระดับตะกั่วที่ สี่สิบสี่ แพทย์จะบอกว่าต้องไม่ต้องทำ แต่พอขยับเป็น สี่สิบห้า ปุ๊บ ต้องให้ยาแรงๆทันทีเลยเหรอครับทำไมเส้นแบ่งมันถึงคมขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ตัวเลขพวกนี้มาจากการศึกษาและข้อมูลที่สั่งสมมานานหลายสิบปี มันคือจุดที่นักพิษวิทยาพบว่า ความเสี่ยงจากพิษของตะกั่วเริ่มจะมากกว่าความเสี่ยงจากผลข้างเคียงของยาที่ให้เข้าไป
อ๋อ
คือยาคีเลชั่นเองก็เป็นสารเคมีที่แรงและมีอันตรายในตัวเองนะคะ ถ้าให้ในคนที่มีระดับสารพิษไม่สูงพอ ประโยชน์ที่ได้อาจจะไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่ต้องเจอจากยา ดังนั้นตัวเลขนี้จึงเป็นเหมือนจุดตัดสินใจทางคลินิกที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วค่ะ
พอพูดถึงยาแล้วในเอกสารก็มีชื่อยาหลายตัวเลย แต่ผมคงจำไม่ได้หมด แล้วเครื่องมือที่แพทย์ใช้จริง ๆ มันเป็นยังไงครับ
ไม่ต้องจำชื่อก็ได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องรู้เกี่ยวกับยาพวกเนี้ยคือ มันไม่ใช่ยาที่ใช้สลับกันได้ง่าย ๆ แต่ละตัวเป็นเหมือนเครื่องมือเฉพาะทางที่มีความเสี่ยงเฉพาะตัวที่น่ากลัวมาก อย่างเช่น มียาตัวหนึ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่ง เพราะมันอาจจะทำให้ระดับแคลเซียมในเลือดตกฮวบลงอย่างรวดเร็ว
ขอขัดจังหวะนิดนึงครับ เวลาพูดว่าแคลเซียมตกเนี่ย เรากำลังพูดถึงปัญหาแบบ เอ่อ ควรไปดื่มนมเพิ่มนะ หรือเป็นปัญหาแบบนี่คือภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ครับ
เป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์อย่างแน่นอนค่ะ มันสามารถทำให้กล้ามเนื้อเกร็งกระตุก ชัก หรือความดันโลหิตตกอย่างรุนแรงได้เลย หรืออย่างยาอีกตัวหนึ่ง ตัวทำละลายของมันคือน้ำมันถั่วลิสง ลองนึกภาพว่าถ้าเราให้ยาตัวนี้กับคนไข้ที่แพ้ถั่วลิสงอย่างรุนแรง อะไรจะเกิดขึ้น
โห
มันอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะ นี่คือเหตุผลที่การรักษาแบบนี้ต้องทำในโรงพยาบาลภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น มันไม่ใช่การทำดีท็อกซ์สบายๆในคลินิกเลย
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยว่ามันเป็นการรักษาที่จริงจังและต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุดจริง ๆ ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันซับซ้อนขึ้น เพราะภาพที่เราเพิ่งคุยกันไปมันคือโลกของการแพทย์ฉุกเฉิน แต่ภาพที่คนส่วนใหญ่ได้ยินเกี่ยวกับคีเลชั่นกลับเป็นโลกของคลินิกสุขภาพ ที่บอกว่ามันช่วยล้างพิษทั่วไปได้ หรือกระทั่งรักษาโรคอื่น ๆ ได้ด้วย เรื่องราวมันข้ามจากโลกหนึ่งไปอีกโลกหนึ่งได้อย่างไรครับ นี่คือจุดที่น่าสนใจและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุด
ถูกต้องค่ะ มันคือการนำเครื่องมือทางการแพทย์ที่เฉพาะทางมาก ๆ มาใช้ในบริบทที่กว้างขึ้นอย่างมหาศาล พร้อมกับคำกล่าวอ้างที่หลากหลาย ตั้งแต่ช่วยรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือด ออทิซึม อัลไซเมอร์ ไปจนถึงช่วยชะลอวัยหรือป้องกันมะเร็ง ซึ่งเราต้องมาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กันทีละประเด็นเลย เริ่มจากเรื่องที่ถูกพูดถึงและวิจัยกันเยอะที่สุดก่อน คือโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ
เรื่องนี้มีงานวิจัยใหญ่รองรับเลยใช่ไหมครับ ที่ชื่อ ที เอ ซี ที Trial
ใช่ค่ะ ชื่องานวิจัยคือ ที เอ ซี ที หรือ Trial to Assess Chelation Therapy ซึ่งต้องเล่าทั้งสองภาคเลยนะคะ ที เอ ซี ที หนึ่ง ที่ตีพิมพ์ผลในปี สองพันสิบสาม สร้างความประหลาดใจให้กับวงการแพทย์พอสมควร เพราะผลชี้ว่าการทำคีเลชั่นอาจจะมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่เป็นประโยชน์เล็กน้อย และเห็นผลชัดในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่เคยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดมาก่อนเท่านั้น
แปลว่ามันอาจจะได้ผลจริง ๆ เหรอครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครฟันธงค่ะ เพราะผลมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น นักวิจัยเลยออกแบบงานวิจัยภาคต่อที่เข้มข้นกว่าเดิม คือ ที เอ ซี ที สอง เพื่อทดสอบซ้ำในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานโดยเฉพาะ เพื่อยืนยันว่าประโยชน์ที่เห็นลางๆในภาคแรกนั้น มีอยู่จริงหรือไม่ ซึ่งผลล่าสุดของ ที เอ ซี ที สอง เพิ่งออกมาไม่นานนี้ สรุปได้ค่อนข้างชัดเจนว่า ไม่พบความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ระหว่างกลุ่มที่ได้คีเลชั่นกับกลุ่มที่ได้ยาหลอกเลยค่ะ
อ้าว ทำไมผลถึงออกมาไม่เหมือนเดิมล่ะครับ ทั้งๆที่ตั้งใจทำซ้ำเพื่อยืนยันผลแท้
ล้มเหลว คำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ ในช่วงเวลาหลายปีที่ห่างกันระหว่าง แท็ก หนึ่ง กับ แท็ก สอง วงการแพทย์เรามียาสำหรับรักษาโรคหัวใจ และเบาหวานตัวใหม่ๆ ที่ดีมากๆออกมาหลายตัว
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งยาใหม่ๆ พวกนี้มันช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ดีเยี่ยมอยู่แล้ว มันเลยอาจเป็นไปได้ว่า ประโยชน์อันน้อยนิดที่เคยเห็นใน แท็ก หนึ่ง นั้น ถูกประสิทธิภาพของยาแผนปัจจุบันที่ดีกว่ากลบไปจนหมดแล้วทำให้คีเลชั่นไม่มีบทบาทสำคัญอีกต่อไปสำหรับกรณีนี้
เข้าใจแล้วครับ มันเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งของการที่นวัตกรรมทางการแพทย์ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จนทำให้การรักษาที่เคยดูมีแววเมื่อ สิบ ปีก่อน อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นอีกต่อไปในวันนี้ และอีกโรคหนึ่งที่มีการอ้างถึงบ่อยๆ คือออทิซึมเหรอครับ
สำหรับออทิซึมนะคะ เรามีข้อมูลที่ชัดเจนมากจาก Cochrane Review ซึ่งเป็นองค์กรที่ทบทวนวรรณกรรมทางการแพทย์อย่างเป็นระบบและน่าเชื่อถือที่สุดในโลก ผลสรุปจาก Cochrane นั้น ฟันธงแบบไม่เหลือที่ให้สงสัยเลยค่ะว่า ไม่มีหลักฐานจากงานวิจัยทางคลินิกแม้แต่ชิ้นเดียว ที่สนับสนุนว่าคีเลชั่นเป็นวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพสำหรับออทิซึม
ไม่มีเลย แม้แต่ชิ้นเดียวเหรอครับ
ไม่มีเลยค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นคือ รายงานยังชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่ร้ายแรง โดยมีรายงานการเสียชีวิตของเด็กที่เข้ารับการรักษาออทิซึมด้วยคีเลชั่นด้วย ดังนั้นข้อสรุปในเรื่องนี้จึงค่อนข้างเด็ดขาดว่า ความเสี่ยงมีมากกว่าประโยชน์ที่ได้รับการพิสูจน์อย่างเทียบกันไม่ได้เลย
ฟังดูน่ากลัวมากครับ พอได้ยินว่ามีเด็กเสียชีวิตนี่มันทำให้เรื่องนี้ซีเรียสขึ้นมาทันทีเลย แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับผู้บริโภคทั่วไปครับ เราจะสังเกตคำโฆษณาเกินจริงได้อย่างไร แล้วความเสี่ยงโดยรวมจริง ๆ ของการไปทำคีเลชั่นแบบล้างพิษคืออะไร
ความเสี่ยงหลักๆ ก็มีตั้งแต่ผลข้างเคียงที่พบบ่อยอย่างคลื่นไส้ อาเจียน ความดันตก ไปจนถึงเรื่องที่รุนแรงอย่างที่เล่าไป คือแคลเซียมตก หรืออาจเกิดภาวะไตวายได้ แต่มีอีกความเสี่ยงหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง คือสารคีเลชั่นบางทีมันไม่ได้ฉลาดพอที่จะเลือกจับเฉพาะโลหะหนักที่เป็นพิษ มันอาจจะไปจับเอาแร่ธาตุดีๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างสังกะสี แมกนีเซียม หรือแคลเซียมดึงออกไปด้วยทำให้ร่างกายขาดแร่ธาตุที่จำเป็นได้ค่ะ
แต่ที่น่ากังวลกว่าผลข้างเคียง คือเทคนิคทางการตลาดที่ทำให้คนเชื่อว่าตัวเองจำเป็นต้องทำซึ่งผมดูคลิปของคุณหมอธนีแล้ว รู้สึกว่ามันมันแยบยลมากเลยครับ
ใช่ค่ะ คุณหมอธนีอธิบายกลยุทธ์ที่คลินิกบางแห่งใช้ไว้ชัดเจนมาก ซึ่งมีอยู่ สอง เทคนิคหลักๆ ที่เราควรรู้ให้ทัน เทคนิคแรกคือการตรวจเลือดที่ไม่เป็นมาตรฐาน ที่เรียกว่า Live Blood Analysis
อ๋อ ผมเคยเห็นในโฆษณาครับ ที่เจาะเลือดจากปลายนิ้วไปหยดบนสไลด์แล้วส่งกล้องจุลทรรศน์ให้เราดูสดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเขาก็จะชี้ให้ดูว่า เห็นไหมเม็ดเลือดของคุณหน้าตาแบบนี้ เกาะกันเป็นกลุ่ม แสดงว่าเลือดหนืด มีสารพิษมีโลหะหนัก ซึ่งคุณหมอธนีระบุชัดเจนว่า นี่คือวิทยาศาสตร์ปลอมหรือ pseudoscience เพราะการวินิจฉัยลักษณะเม็ดเลือดทางการแพทย์ มีกระบวนการเตรียมสไลด์ที่ซับซ้อนและมีมาตรฐานกว่านั้นมาก และที่สำคัญที่สุดคือ การดูรูปร่างหน้าตาของเม็ดเลือดสดๆ แบบนั้น ไม่สามารถบอกได้เลยว่ามีโลหะหนักเกินในร่างกายหรือไม่
แล้วอีกกลยุทธ์หนึ่งละครับ ที่เกี่ยวกับการตรวจปัสสาวะ
กลยุทธ์นั้นแยบยลกว่าอีกค่ะ รูปแบบคือเขาจะให้เราลองทำคีเลชั่นไปก่อนหนึ่งครั้ง แล้วอีกสองวันถัดมาให้กลับมาตรวจปัสสาวะเพื่อดูผล แน่นอนว่าผลที่ออกมาจะพบว่ามีการขับโลหะหนักออกมาในปัสสาวะสูงขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคนที่ได้รับสารคีเลชั่นเข้าไปอยู่แล้ว
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับ ผม ผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นกลลวง
มันเป็นกลวงที่ฉลาด แต่ทำให้เข้าใจผิดค่ะ การให้สารคีเลชั่นกับใครสักคนแล้วไปเจอโลหะหนักในปัสสาวะของเขา มันก็เหมือนกับการจ้างบริษัททำความสะอาดเข้าไปในบ้าน ที่อาจจะมีฝุ่นเกาะอยู่บ้างตามปกติ แล้วพอทำความสะอาดเสร็จก็เอาถุงเก็บฝุ่นจากเครื่องดูดฝุ่นมาโชว์ให้เจ้าของบ้านดู แล้วบอกว่าเห็นไหมครับ นี่คือหลักฐานว่าบ้านของคุณสกปรกอย่างร้ายแรง
อ๋อ
ทั้งๆที่ความจริงคือเครื่องดูดฝุ่นมันก็ดูดฝุ่นออกมาได้จากทุกบ้านอยู่แล้ว มันไม่ได้พิสูจน์เลยว่าบ้านของคุณมีฝุ่นสะสมในระดับที่เป็นอันตรายตั้งแต่แรก
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ คือเขาใช้ผลลัพธ์ที่คาดเดาได้อยู่แล้ว มาสร้างเรื่องราวเพื่อโน้มน้าวให้เราเชื่อว่าเรามีปัญหา และต้องซื้อคอร์สรักษาต่อ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่ในไทยนะคะ องค์กรอย่าง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกา ก็ออกแถลงการเตือนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเลยว่า พวกเขาไม่เคยอนุมัติผลิตภัณฑ์คีเลชั่นที่หาซื้อได้เองตามร้านค้าหรือทางอินเทอร์เน็ต และผลิตภัณฑ์คีเลชั่นทุกตัวที่ได้รับการอนุมัติต้องใช้ใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้น
คุณหมอธนียังตั้งคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ในคลิปด้วยนะครับว่า ทำไมประกันสุขภาพถึงไม่จ่ายค่าทำคีเลชั่นในกรณีที่ไม่ใช่การรักษาพิษจากโลหะหนักตามข้อบ่งชี้ ถ้ามันดีและจำเป็นจริง บริษัทประกันก็น่าจะต้องจ่ายให้สิ
เป็นคำถามที่สะท้อนความจริงได้ดีมากค่ะ เพราะโดยหลักการแล้ว ถ้าการรักษาใดมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนว่ามีประโยชน์มากกว่าโทษ และมีความจำเป็น บริษัทประกันก็แทบไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธการจ่ายได้เลย การที่เขาไม่จ่ายก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกเราได้ว่า ในมุมมองของระบบสาธารณสุข การรักษานี้ยังไม่ถูกจัดว่าเป็นการรักษาที่จำเป็น หรือมีประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้ชัดเจนสำหรับข้อบ่งใช้นอกเหนือจากการรักษาภาวะพิษค่ะ
พอเรานำข้อมูลทั้งหมดมาต่อจิ๊กซอว์กันแล้ว มันเผยให้เห็นความจริงสองด้านที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ด้านหนึ่ง คีเลชั่นคือการรักษาที่ช่วยชีวิตในห้องฉุกเฉิน เป็นเครื่องมือสำคัญของนักพิษวิทยา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นดาบสองคมที่มีความเสี่ยงสูง และต้องใช้อย่างระมัดระวังโดยผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
และในอีกด้านหนึ่งการนำคีเลชั่นไปโฆษณาอย่างแพร่หลายเพื่อล้างพิษทั่วไป หรืออ้างว่ารักษาสารพัดโรคนั้น ยังคงขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นมารองรับ และบ่อยครั้งก็มักจะเกี่ยวข้องกับการตลาดที่อาจทำให้ผู้บริโภคสับสนและเข้าใจผิดได้ง่าย
การมีอยู่ของสองโลกที่แตกต่างกันสุดขั้วนี้เองที่ทำให้หัวข้อนี้มันทั้งน่าสับสนและน่าสนใจในเวลาเดียวกัน
ค่ะดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ในยุคสมัยที่ทุกคนต่างก็กังวลเรื่องสารพิษและโลหะหนักที่อาจปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ตั้งแต่อาหารที่กินไปจนถึงอากาศที่หายใจ เราจะสร้างสมดุลระหว่างความใส่ใจในสุขภาพที่ตั้งอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง กับการตกเป็นเหยื่อของการตลาดที่อาศัยความกลัวของเรา เพื่อขายการรักษาที่ยังไม่ผ่านการพิสูจน์ ซึ่งสุดท้ายแล้วอาจจะก่อให้เกิดอันตรายมากกว่าประโยชน์ได้อย่างไร